สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับผม Dr.ชาลอนะครับกลับมาติดตามสถานการณ์เรื่องของการรัฐประหารที่เมียนมา เออมินอองหลายเองนะท่านผู้ฟังครับ ตอนนี้มินอองหลายเนี่ยลั่นหรือมี คำสั่งว่า เมียนมาจะมีการเลือกตั้งก็ต่อเมื่อบ้านเมืองสงบนั่นฮะเป็นประเด็นที่น่าติดตามครับ เพราะว่า ทางด้านของสื่อทางการเมียนมาเองก็มีการออกแถลงการว่า รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศของบรูไนนายอิริวานยูซอฟ และลิมเจ็กฮอยเลขาธิการของอาเซียน ได้เข้าไปหารือกับมินอองหลายผู้นำรัฐประหารเมียนมา ที่ทำเนียบในกรุง เนปิดอร์ มินอองหลายเผยกับคณะผู้แทนของอาเซียนว่า เมียนมาจะจัดการเลือกตั้งก็ต่อเมื่อสถานการณ์ในประเทศ กลับสู่สถานการณ์ปกติ คือโดยไม่ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมว่า จะกลับสู่ปกติเมื่อใด <laughs> นั่นนั่นย่อมหมายความว่าขึ้นอยู่ที่หลักตามอำเภอใจของมินอองหลายว่าพร้อมที่จะมีการจัดการเลือกตั้งเมื่อไหร่ ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านผู้ฟังครับผู้นำรัฐบาลเมียนมาเองเคยประกาศว่า จะจัดการเลือกตั้ง ครั้งใหม่นะครับภายในสองปีหลังจากที่มีการ รัฐประหารหน้าที่รัฐบาลเงาซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศและเป็นนักการเมืองจากพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีเองก็ มีการเรียกร้องให้คณะผู้แทนของอาเซียน ทั้งสองนะครับทั้งสองเข้าหารือกับตัวแทนของฝั่ง ทางด้านของพรรค เอ็น แอล ดี ด้วย ซึ่งขณะนี้ยังไม่แน่ชัดว่าตัวแทนของอาเซียนทั้งสองมีกำหนดที่จะเข้าพบ รัฐบาลเงา หรือไม่ ทั้งนี้ท่านผู้ฟังครับการประชุมผู้นำอาเซียนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพื่อหาทางออกปัญหาเมียนมา บรรลุ ฉันทามติห้าข้อเรียกร้องให้เมียนมายุติการใช้ความรุนแรงทันทีและเปิดโอกาสให้ทูตพิเศษของอาเซียน เข้าเยือนเมียนมา แต่ภายหลังมินอองหลาย ได้ออกมาเปิดเผยว่าเมียนมายังไม่พร้อมที่จะปฏิบัติตามมติของอาเซียน นั่นหมายความว่า เมียนมาเองนั้นหรือมินอองหลายนั้นยังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ ในประเทศตัวเองได้และที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลเงาที่ตั้งขึ้นนั้นก็มีทีท่าที่จะนะครับมีคะแนนตีตื้นหรือ ยกสถานะความเป็นรัฐบาลเงาเพื่อต่อต้านรัฐบาลเผด็จการของมินอองหลาย เมียนมายังไม่จบครับท่านผู้ฟังครับเมียนมายังต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าเกมทางการเมืองระหว่างประเทศ ก็ต้องเดินหน้า เกมในการที่จะสู้รบปะทะระหว่าง รัฐบาลจริงกับรัฐบาลเงา <laughs> รัฐบาลรัฐประหารกับรัฐบาลเงา ก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง กำลังของประชาชนกับทหารก็มีการปะทะกันและก็ต่อสู้กันอย่างดูเดือดเลือดพล่าน ยังไม่จบครับ สามสี่ ปีนี้เมียนมายังไม่จบปัญหาเรื่องของการ ขัดแย้งต้องติดตามว่ากันยาวว่าใครนั้น จะมี แรงอึดมากกว่ากัน กลับมาเช่นเดิมนะฮะทุก การติดตามความเคลื่อนไหวในการรัฐประหารกับผม Dr.ชาลอหรือ ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนประคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะชมอ Dr.ชาลอครับ